สวัสดีครับ ผมบ้านนาstory ช่องคอคนทำมันนะครับ ฝากกดติดตามด้วย เดี๋ยววันนี้ ผม จะมาตอบคำถามหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับรถวิบากคันนี้มีคนถามอะไรอย่าง เดี๋ยวผมรื้อให้ดูเลย จะมี คนถามเกี่ยวกับมันทำยังไง ชุดถัง อยู่ตรงไหน ยึดยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อให้ดูกันครับ ว่า วิบากคันนี้ ทำยังไงแล้วชุดเหล็กเชื่อมยังไง ถังน้ำมันอยู่ตรงไหน ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เรามารื้อกัน มา เรามาดู ยึดถังน้ำมัน แล้วก็ยึดเบาะยึดเฟรม ทุกอย่างนะครับ เป็น ชุด ที่ใช้สำหรับยึดชุดสี กับมีคนถามยึดถังน้ำมันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่แกะ ชุดสีออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นชุดนี้ ชุดนี้เป็น ที่ยึดถัง ตรงนี้จะเป็นที่ยึดถังนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นรองเบาะของผม เนี่ย มันก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคนที่ถามเรื่องยึดถังน้ำมันมานะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะมีเพจเหล็ก จะทำเป็นเพจเหล็กนะ เป็นแผ่นมาลอง ตัดเพจเหล็กพอดีกับถังน้ำมัน แล้วก็มาลอง แล้วก็ พอได้ที่ปุ๊บก็เชื่อมเหล็กใส่ ยึดเสร็จแล้วก็ยึดถังน้ำมันเลย แล้วก็ต่อเนื่องมา จากถังน้ำมันก็จะเป็นเบาะ ค่อยๆไล่มา ความสูง 3 ตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับ นี่สำหรับคนที่ถาม ว่าทำยังไงนะครับ ส่วนเหล็กพวกนี้ จะเป็นเหล็กแผ่นบางมาเจาะรูแล้วก็เอาไว้ยึดกับชุดสี เนี่ยครับ จะมีเอาไว้ยึดมา ตามโครงรถเรา แล้วอีกอย่างนะครับ ใส่เบาะ นี่นะครับ จะเป็นตัวรองเบาะ แล้ว เบาะจะมายึด กับตรงถังน้ำมันนี่นะเป็นน็อตตรงนี้ เบาะก็จะมี เงี้ยง เนี่ยมีตรงนี้ อันนี้เป็นเบาะนะครับมันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้ มันจะมีที่ใส่น็อตตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมี น็อตที่ตรงถังน้ำมันจะมีน็อตมาให้นะครับ ให้เราเอาเงี้ยงเนี่ย อ่ะเอาละ
ของเรานะครับแล้วก็ประกอบแบบนี้ครับ
นี่ครับ ยึด นี่ครับ พอเราใส่เบาะเข้าไป ก็จะเป็นประมาณนี้
ไล่ระดับครับ
เอาให้สวยๆนะครับ ถังน้ำมันยึดอยู่ตรงนี้ มันจะมีน็อตข้างล่างสองตัวเนี่ย ยึดกับเพจเหล็กนี้อยู่ มันจะเป็นเพจเหล็กประมาณเนี้ยครับ เนี่ย แล้วก็ นี่เลยครับเชื่อมเหล็กออกมา แล้วก็ทำที่ค้ำ แค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก สำหรับคนที่ถามเข้ามานะ อ่ะนี่นะครับ หลังจาก รื้อแล้ว ประกอบกับเสร็จแล้วครับ ประกอบกับง่ายๆครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ เอาเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้ที่ผมรื้อให้ดูนะครับ เอาเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้ กับรถเรานะครับ มันอยู่ที่โครงรถเราแล้วก็ แนวคิดของเราว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางครับ อันนี้รถเน้นเข้าไร่เข้าสวนไม่ได้โดดไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็เลย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ แต่ กระแทกหนักๆผมก็กระแทกแล้ว ใช้ได้ครับไม่หักไม่อะไร โอเคครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องคอคนทำมันแต่ช่วงนี้มีแต่รถวิบาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรสอบถามได้ครับ